สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ Football Topic ครับ กับศูนย์หน้าของสิงห์บลูเชลซีอย่างคริสโตเฟอร์ nkunku ที่ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ โดย nkunku กับสิงห์บลูเชลซีครับก็ต้องยอมรับว่าสถานะของเจ้าตัวนะครับเป็นเพียงตัวสำรอง ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเลสกาที่มักนะครับใช้บริการเจ้าตัวกับเกมบอลถ้วยเป็นหลักทำให้เกิดการเชื่อมโยงนะครับเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดครับมีทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาแสดงความสนใจครับดึงตัวเนี่ยเจ้าตัวครับกลับไปลงเล่นในเยอรมันอีกครั้งจากสถิติ 70 ประตูจาก 172 เกมกับ RB ไลป์ซิกครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับที่ไม่แปลกใจครับที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็สนใจนั่นเองครับแต่ทว่าการเจรจานั้นอาจไม่ง่ายครับเมื่อทางต้นสังกัดอย่างสิงห์บลูเชลซีนั้นยืนกรานครับจะเจรจาด้วยต้องยื่นข้อเสนอเข้ามาไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ซึ่งนับตั้งแต่ครับเจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ครับ nkunku ครับเผชิญกับความยากลำบากมาโดยตลอดครับโดยเฉพาะครับในการเปิดตัวช่วงพรีซีซั่นครับเจ้าตัวโชคร้ายประสบปัญหาการบาดเจ็บหนักทำให้เจ้าตัวได้ออกสตาร์ตตัวจริงเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วมาถึงซีซั่นนี้ครับเส้นทางของกองหน้าวัย 27 ปีรายนี้ก็เรียกได้ว่ายังคงเต็มไปด้วยขวากหนามครับเมื่อเอนโซ มาเลสกากุนซือของทีมเนี่ยวางใจนะครับนิโคลัสแจ็กสันเป็นกองหน้าตัวหลักมากกว่าเขาโดยย้อนกลับไปหลายปีที่ผ่านมาครับก็ต้องยอมรับว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของสิงห์บลูเชลซีนั้นเหมือนกับต้องคำสาปนะครับนักเตะแต่ละคนที่ย้ายเข้ามานั้นก็ล้วนผลงานไม่ดีทั้งนั้นครับ nkunku ครับเมื่อเข้ามาในช่วงทีมครับกำลังดิ้นรนเพื่อกลับมาสู่นะครับการเป็นแชมป์อีกครั้งก็เรียกได้ว่าครับถึงแม้ว่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับระบบของกุนซืออย่างเอนโซ มาเลสกาได้แต่กลับกลายเป็นนิโคลัสแจ็กสันที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับนายใหญ่ชาวอิตาเลียนมากกว่าจนได้รับความไว้วางใจให้กลายเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งครับและตอนนี้ดูเหมือนว่า nkunku เขาจะถูกจัดนะครับไปอยู่ในทำเนียบกองหน้าแห่งความผิดหวังของสิงห์บลูเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่าโอกาสในการลงสนามนั้นอาจจะไม่มากก็ตามครับโดยถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ครับ nkunku เนี่ยจะทำไป 13 ประตูมีเพียงแค่ 2 ประตูครับที่เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกการยิงประตูอย่างสม่ำเสมอในเวทียูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ความยอดเยี่ยมในบอลลีกได้ในซีซั่นนี้ครับเขาเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นและอยู่ในสนาม 90 นาทีแค่นัดเดียวครับซึ่งเป็นเกมที่นะครับทีมเจอกับสโมสรน้องใหม่อย่างเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเขาเนี่ยสามารถทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แม้ว่าผลงานครับในด้านตัวเลขครับของ nkunku นั้นอาจจะดูกว่านิโคลัสแจ็กสันนะครับแต่หากมองที่พรีเมียร์ลีกเน้นๆแล้วครับเขาเป็นรองอย่างชัดเจนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับแม้ว่าการขยับไปเล่นริมเส้นนะครับจะทำให้ครับเจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการลงเล่นมากกว่านะครับแต่ปัจจุบันครับในทีมเนี่ยมีทั้งมาดูเอเก้เจดอนซานโชหรือว่าเปโดเนโตนั่นทำให้ครับโอกาสของ nkunku นั้นเรียกได้ว่าน้อยลงไปอีกครับและเมื่อมีฟุตบอลโลกปี 2026 รออยู่ครับนั่นหมายความว่า nkunku ครับอาจจะต้องเร่งสร้างผลงานเพื่อหวังติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกับโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเป็นอย่างน้อยนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมครับ nkunku อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการย้ายทีมอย่างจริงจังในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่สถานการณ์ปัจจุบันครับก็น่าจะติดที่ต้นสังกัดอย่างสิงห์บลูเชลซีนั้นอาจจะไม่ยอมลดค่าตัวของเจ้าตัวนั่นเองครับและก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าครับนักเตะระดับ nkunku นั้นมีศักยภาพแค่ไหนอยู่ในตัวครับและการที่เชลซีมีเขาอยู่ในทีมย่อมดีกว่านะครับไม่มีเขาภายในทีมและแม้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานในลีกเป็นหลักก็ตามครับอย่างน้อยครับการมี nkunku เป็นตัวหลักในเกมบอลถ้วยนั้นก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสิงห์บลูเชลซีอยู่แล้วนะครับสุดท้ายครับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับตัวของ nkunku เองว่าจะสามารถนะครับทำผลงานเอาชนะใจเจ้านายครับอย่างเอนโซ มาเรสกาเพื่อแย่งตำแหน่งภายในทีมได้หรือไม่ครับไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโชเอยหรือว่าเปโดเนโตครับก็ไม่ได้เป็นตัวจริงครับในช่วงแรกแต่ทั้งคู่ครับก็สามารถพัฒนาขึ้นมาในส่วนรายของมาดูเอเก้ครับแม้ว่าอาจจะถูกมาเลสกาเนี่ยตำหนิเรื่องทัศนคตินะครับแต่เขาครับก็แสดงครับผลงานออกมายามได้รับโอกาสอยู่เสมอนั่นเองครับและสุดท้ายครับนั่นก็คือสิ่งที่ nkunku ครับต้องทำมันเช่นเดียวกันหากนะครับหวังว่าจะสามารถกลับมาเป็นตัวจริงของทีมให้ได้ไม่งั้นครับเจ้าตัวอาจจะต้องเก็บของและก็บอกลากับสิงห์บลูเชลซีเพียงแค่เท่านี้ครับโอเคครับและเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม